สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาพบกับรายการ Healthy Fine Day ครับรายการที่รวมสาระเกี่ยวกับโภชนาการอาหารและการออกกำลังกายไว้ในที่เดียวกันครับผมเชฟก้องครับ
หมอฝนนะคะ อาจารย์แพทย์หญิงประพิมพร ฉัตรานุกุลชัยจากภาควิชายุทธศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ครับผมคุณหมอวันนี้เราไปอยู่ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับกับโครงการที่เราทำอยู่ก็คือตามรอยวัตถุดิบจากไร่ของพ่อนะครับจะเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจอะไรไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนอแลนะครับอ่างขางนะครับใกล้ๆกับสถานีเกษตรหลวงอ่างขางถ้าพูดถึงสถานีเกษตรหลวงอ่างขางหรือการมาเที่ยวที่ดอยอ่างขางเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือสตรอเบอรี่นะครับ วันนี้เราเอาลูกหนึ่งมาโชว์ จะ มีดีแค่ไหนเป็นพันธุ์อะไรและ มีวิธีการกระบวนการเก็บที่มาที่ไปเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็อยู่กับพี่โอครับ
สวัสดีครับนายประสานเทพจรนะครับเป็นนักวิชาการเกษตรนะครับของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงอ่างขางครับสังกัดมูลนิธิโครงการหลวงนะครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงพอดีว่าเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นปลูกกันแบบเยอะมากเราก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่พันธุ์อะไรยังไงเดี๋ยวให้พี่โออธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อย่างที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ส่งเสริมชนิดเดียว
ครับ
บนดอยอ่างขางนี้นะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นจะเป็นพันธุ์พระราชทาน 72 นะครับ
ครับ
เราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพระราชทาน 80 ครับ
ผมถามนิดนึงอะไรคือ1,072อะไรคือ1,080ครับพี่
จะเป็นพันธุ์พระราชทานตามพระชนมายุของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่ 9ครับเป็นพันธุ์ที่นำเข้าทดสอบวิจัยนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็ทำการส่งเสริมครับ
ก่อนจะเป็นผลมันต้องเป็นดอกมาก่อน
ครับใช่ครับ
ครับหลายๆคนก็ไม่เคยเห็นเดี๋ยวรบกวนนิดนึงครับพี่
ก็ดอกสตรอเบอรี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นดอกสมบูรณ์เพศมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ
ผมถามนิดนึงครับพี่เวลาที่เขาเป็นดอกแล้วเขาจะออกเป็นผลก็คือตรงกลางเขา
ใช่ครับ
จะกลายเป็นผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือคล้ายๆเราทานฐานรองดอกของสตรอเบอรี่
อย่างแปลงสตรอเบอรี่ของเราตรงนี้มีใช้ยาฆ่าแมลงหรือต้านศัตรูพืชหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะ
ระบบการปลูกพืชสตรอเบอรี่ของมูลนิธิโครงการหลวง
ครับ ครับ
ณที่นี้นะครับเป็นระบบ GAP นะครับก็คือระบบการเพาะปลูกที่ดีนะครับ
ครับ
จะใช้สารชีวพันธุ์นะครับที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นเชื้อราปฏิปักษ์ เป็นเชื้อราดีฆ่าเชื้อราไม่ดี หรือก็แบคทีเรียดีฆ่าเชื้อราไม่ดีฆ่าแบคทีเรียไม่ดีพวกนี้ครับ
พูดง่ายๆคือใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติ
ใช่ครับเป็นธรรมชาติทำลายศัตรูธรรมชาติพวกนี้ครับ
ครับ ครับโอเค
ก็สามารถมั่นใจได้เลย 100% ว่าไม่มีสารตกค้างแน่นอนก็วิธีการทานหรือชิมสตรอเบอรี่เพื่อให้ได้รสชาติที่ สมบูรณ์ 100% นะครับก็ให้ กัดแนวขวางนะครับ
โอเค
ลูกหรือว่าทานทั้งลูกเลยครับ
ครับ
เพราะว่าความหวานขั้วกลางผลนะครับปลายผลนะครับจะไม่เหมือนกัน
ก็ให้ทานตามแนวนี้ ห้ามทานขวางอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหรือกินทั้งลูกใช่ไหมครับพี่เพราะงั้นผม
กินทั้งลูกจะดีกว่า
จะเอาวิธีที่ดีกว่านะครับก็คือกินทั้งลูกเลยโอเค มันเหมือนสตรอเบอรี่ในตู้เย็นเลยอะพี่
นะครับ
มันมีความหวานกรอบนะครับ มันกรอบกว่าเพราะว่าเราเพิ่งเด็ดแล้วทานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ปกติสตรอเบอรี่ที่เรากินมันจะไม่หวานไปเลยก็เปรี้ยวไปเลยแต่ว่าสตรอเบอรี่80มันจะมีข้อดีตรงที่มันจะเป็นหวานเปรี้ยวกลมกล่อม
ครับ
นี่นะครับผม ขอขอบคุณนะครับพี่โอนะครับที่สละเวลามานะครับแล้วก็อธิบายให้เราฟังเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสตรอเบอรี่เยอะแยะเลย
ครับ ครับ
นะครับก็ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเที่ยวชมก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับติดมาก็จะเป็นหมู่บ้านนอแลก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้ครับ นี่เป็นสตรอเบอรี่นะครับที่เมื่อกี้เห็นกันนะครับ
เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ยว่าสตรอเบอรี่พระราชทาน
ครับ
80 มีที่มามาจากไหน
ใช่เขาจะมีที่มาที่ไปที่คนส่วนมากไม่ทราบ
ใช่ไม่ทราบเลย
วิธีการปลูกที่คนส่วนมากไม่ทราบแล้วก็วิธีการชิมที่คนส่วนมากไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ใช่ นับเป็นโชคดีของพวกเรานะคะประชาชนชาวไทยที่มีในหลวงรัชกาลที่
ใช่ครับ
9 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา
ครับ
ทำให้พวกเราเนี่ยมีผักผลไม้ซึ่งจริงๆมันต้องนำเข้าแต่นี่ทำให้เราได้รับประทานของที่เราปลูกกันเอง
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
ส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรแล้วเราก็ยังได้ทานผักผลไม้ราคาถูกด้วย
ครับ วันนี้เมนูแรกเลยที่เราจะทำนะครับก็จะเป็นเมนูอกไก่นะครับยำสตรอเบอรี่ เราเตรียมมานะครับคุณหมอเป็นอกไก่นะครับก็อันนี้ไม่มีหนังนะครับเริ่มต้นหมักก่อนนะครับก็จะใช้เกลือนะครับคุณหมอ
ค่ะ
เกลือนิดหน่อยนะครับ
เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ
อันนี้เป็นพริกป่นญี่ปุ่นเราก็โรยไปเลย ก็จะให้กลิ่นหอมหวาน
แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
หลังจากที่เราซีซั่นนะครับ ทั้งสองด้านนะครับเราก็จะเอาอกไก่ตัวเนี้ย
ค่ะ
ไปใส่ในถุง นะครับเป็นถุงบรรจุถุงสุญญากาศนะครับทนความร้อนแล้วก็เอาถุงตัวเนี้ยซีลนะครับให้ไม่มีอากาศอยู่ด้านในแล้วก็เอาไปหย่อนในน้ำที่ควบคุมอุณหภูมิเทคนิคนี้เรียกว่าวิธีการทำอาหารแบบซูวี
ค่ะ ค่ะ
นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมจะหั่นให้ดูแล้วกันว่าลักษณะของการ
อืม
cooking แบบเนี้ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ
ก็หลักสำคัญก็คงแค่ว่าต้องให้อุณหภูมิเหมาะสมคือให้อุณหภูมิภายในของเนื้อไก่เนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่ทำให้มันสุกสนิท
ถูกต้องครับ
คือโดยทั่วไปก็คือต้องเกินประมาณ165องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ
ใช่ครับโอเค
ซึ่งนี้ก็สุกสนิทแล้วก็ดูไม่กระด้างเลยนะคะเป๊ะเลย
ใช่ครับคือดูนุ่มมากนะครับถ้าเราดูสังเกตดูแล้วนี่คือ
ใช่
texture ของซูวีก็คือแทบจะเหมือนเนื้อดิบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาสุกแล้วนะครับ
ค่ะเชฟคะถ้าเกิดว่าที่บ้านเราไม่มีเครื่องซูวีเนี่ยเราจะมีเทคนิคอะไรที่ทำให้เราได้เนื้อไก่ที่นุ่มนวล
ครับ อ่า
ผ่านการควบคุมอุณหภูมิเป๊ะแบบนี้บ้าง
ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบการนึ่งนะครับถ้านึ่งเนี่ยผมจะแนะนำในการนึ่งแล้วเปิดปิดบ่อยๆซึ่งปกติเขาไม่แนะนำให้ทำกัน
ค่ะ ลดอุณหภูมิใช่ไหมคะ
ใช่ลดอุณหภูมิเยอะๆนะครับบ่อยๆถูกต้อง
เพื่อไม่ให้เกิด overcook
overcook ด้านนอกนะครับโอเคถ้างั้นเนื้อไก่เนี่ยวันนี้ที่เป็น
ค่ะ
main highlight เนี่ยมันเสร็จแล้วนะครับเราอยากจะมาโฟกัสเรื่องของตัวซอสนะครับวันนี้เราทำเป็นยำเดี๋ยวจะรบกวนคุณหมอช่วยตำพริกให้หน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ โอเค
นะครับ
จริงๆองค์ประกอบของอาหารในวันนี้มันเป็นอาหารสุขภาพมากๆเลยนะคะ
เหรอครับคุณหมอยังไงครับ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรตีนเนี่ยก็เป็นไก่เนี่ยส่วนอกซึ่งมันไม่มีมันเลยก็เป็นโปรตีนที่เรียกว่าเป็นโปรตีนดี
ใช่ ครับ
นะคะส่วนสตรอเบอรี่นี่จริงๆเป็นอาหารในดวงใจหมอเลยชอบมากเพราะว่าหนึ่งก็คือรสชาติมันจะอร่อยมีความหวานเปรี้ยวใช่ไหมคะ
อ้าวเหรอครับอืม ใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพของหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองคือทานแล้วเนี่ยจะทำให้ป้องกันในเรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยปกติเวลาที่เรารับประทานผลไม้เนี่ยเรามักจะต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะหวานเกินไป
อืม เยี่ยมเลย ครับ
หรือว่าในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
อ่า ทานได้หรือเปล่า
บางทีเราจะบอกว่าทานผลไม้เยอะๆไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นแต่สตรอเบอรี่เนี่ยพิเศษนิดนึง
ครับ อ้าวเหรอครับ
ตรงที่ว่ามันมีดัชนีน้ำตาลต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดัชนีน้ำตาลที่ต่ำของสตรอเบอรี่เนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดของคนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยมันไม่แกว่งคือไม่ขึ้นสูงเร็วแล้วก็ลงเร็วจนเกินไป
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เรารับประทานสตรอเบอรี่เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ
เป็น choice ของสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็เบาหวานด้วย
ใช่
อันนี้จะรบกวนคุณหมอตำพริกกับหอมให้ อันนี้นะครับเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะครับแช่น้ำเย็นไว้เลย เดี๋ยวก่อนที่จะใส่ไปผมขอเติมเปลือกมะนาวลงไปนิดนึงนะครับคุณหมอ
โอเคค่ะให้หอมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใส่เปลือกมะนาวลงไปนิดนึงนะครับ
ดีจังเลยชอบ
ให้หอม โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็มาจัดการตัวสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนของน้ำปลาเนี่ยเราจะใส่ก่อน
ค่ะ
น้ำปลานิดนึง
โอเค
นะครับ แล้วก็
อันนี้ก็จะมีความหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มละ
หวานเปรี้ยวเค็มนะครับแล้วก็หอมพริกด้วยใช่โอเค
เผ็ดด้วย
ครับเยี่ยมเลยก็ถ้าละเอียดดูละเอียดดีแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ละเอียดแน่นอนค่ะคราวนี้ โอเคค่ะ อันนี้หลอกจริงๆเนาะหน้าตาเหมือนสตรอเบอรี่สมูทตี้แต่จริงๆแอบเผ็ด
หน้าตาเหมือนสมูทตี้ใช่ครับ อืม
หืม
ก็เป็นยำนะครับ
แซ่บมากอะ
เดี๋ยวผมจะต้องเติมมะนาวนิดนึงนะครับแล้วก็น้ำตาลอีกนิดหน่อยก็อย่างที่บอกคือถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกไม่มีทางกะถูกแน่ๆนะครับโอเค
อร่อยอร่อย เพราะว่าสตรอเบอรี่มันก็หวานบ้างเปรี้ยวบ้าง
ใช่ครับเราเดาไม่ถูกจริงๆ น้ำตาลซะหน่อย ปั่นอีกรอบนึง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพวก
ไป
herb นะครับที่เราจะมาใช้เพื่อทำให้กลิ่นเนี่ยมันเข้ากับน้ำยำมากขึ้นนะครับก็วันนี้ก็จะมีผักแพรวนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ ผักช
มิ้นท์นะครับแล้วก็ผักชีนะครับ
ี มินก็คือสะระแหน่บ้านเรานั่นเองค่ะ
สะระแหน่ครับใช่ครับ
จริงเมนูนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากจริงๆนะคะรวมถึงก็จะมีวิตามินซีสูงมากเพราะนอกจากสตรอเบอรี่จะมีเส้นใยอาหารมีวิตามินซีสูงตัวพริกเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงเช่นเดียวกัน
ใช่ครับพริกนี่เขาบอกว่ามีวิตามินซีสูงแบบสูงมากกว่าชาวบ้านเขาเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
นะคะ ใช่ก็สูงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกแบบนี้หรือเป็น bell pepper เป็นพริกหยวก
อ่า
ทั้งสองตัวเลยค่ะ
ครับ เราก็ซอยนะครับบางๆนะครับทุกอย่างเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมา mix ด้วยกันนะครับโอเคครับตรงนี้เราได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เป็น herb ที่เราจะใช้วันนี้นะครับสาเหตุที่ผมอยากใส่ชามเพราะว่าเมื่อกี้มันมีหลายชนิดเนาะผมอยากให้เขาคลุกแล้วเข้ากันให้หมด
อัน ค่ะค่ะ อันนี้ก็มันก็จะเป็นกลิ่นแบบหอมสมุนไพรรวมๆกัน
รวมเลยครับใช่ครับ
ตอนนี้ดูไม่ออกแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ตอนนี้องค์ประกอบเราครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดจานเลยนะครับอีกอันนึงนะครับที่จะใช้วันนี้ก็คือเป็นต้นหอมนะครับมาแต่งจานนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาตินิดหน่อย
จัดจาน
เริ่มต้นนะครับคุณหมอเราเริ่มต้นจากซอสนะครับ
จะเห็นว่าเชฟใส่น้ำยำไม่เยอะมากเพราะว่าจริงๆรสชาติมันจัดจ้านมากแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ชิมแต่ว่าถ้าได้ลองไปทำแล้วชิมนี่จะพบว่ามันเผ็ดเปรี้ยวเค็มคือรสจัดเลยอร่อยทีเดียว
ใช่เพราะว่ารสชาติมันแรงครับ เผ็ดครับ ค่อนข้างมีรสเผ็ด โอเคนะครับแล้วก็เราจะเอาไก่นะครับชิ้นไก่ของเราวางไป แล้วก็ขาดไม่ได้ครับคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอบอกว่านี่มีประโยชน์
ใช่มีประโยชน์มากใช่ไขมันดีค่ะ
ต้องมีใส่หน่อย นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ
สวยมากค่ะ
เดี๋ยวรบกวนให้คุณหมอลองชิมดูนะครับ
เรียบร้อยแล้วหน้าตาน่าทานมาก
สมมติว่าคุณหมอไม่รู้เลยมาชิมเนี่ยก็จะดูแบบ คิคุอนโนเนะ
หวานแน่เลยเดี๋ยวลองชิมนะ
ใช่ไหม รสชาติหวาน
ขอจิ้มซอสหน่อยนะคะ
ๆครับแล้วก็อาจจะทานใช่ครับทานคู่กันนิดนึงเข้ากันพอดีเลย ขออนุญาตนะครับ
อร่อยมากค่ะเนื้อไก่มันมีความนุ่มมากนะคะแล้วก็ มันจะมีความหวานเปรี้ยวเผ็ดคือครบรสเลยจานนี้
ใช่ คือองค์ประกอบของการเป็นยำเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ความนุ่มของเนื้อไก่
แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศและสตรอเบอรี่ นะคะ
ครับก็เป็นจานคาวนะครับจานแรกของสตรอเบอรี่นะครับยังมีอีกเมนูหนึ่งครับซึ่งเป็นเมนูของหวานเป็นเมนูของหวานยอดฮิตจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมในช่วงหน้าครับ กลับมานะครับในช่วงที่2เรามีอีกหนึ่งเมนูนะครับจากวัตถุดิบนะครับซึ่งเป็น key ingredient ของเราวันนี้ก็คือสตรอเบอรี่พระราชทานนะครับ80นะครับผมวันนี้นะครับเราทำเมนูแรกไปแล้วเป็นของคาวเมนูที่2เป็นของหวานที่ทุกคนน่าจะรู้จักนั่นก็คือ
ไดฟูกุ
ครับไดฟุกุนะครับผมน่าให้นะคุณหมอมีการหันมาแบบทำหน้าญี่ปุ่นใส่โอเคนะครับเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่นะครับวันนี้เราจะทำในเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุดที่สามารถทำได้ที่บ้านครับ
<laughs> ไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ <laughs>
เริ่มต้นนะครับก็จะมีของตามนี้ครับก็จะมีน้ำนะครับน้ำตาลนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว
ค่ะ
นะครับส่วนอันเนี้ยเป็นแป้งเท้านะครับเราจะรวนนะครับรวนในกระทะไฟอ่อนๆนะครับจนให้เขาสุกอันนี้
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นมวลแป้งนะครับแล้วก็ถั่วแดงนะครับถั่วแดงกวนสำเร็จรูปหรือว่าจะทำเองที่บ้านก็ได้อันนี้ง่ายมากก็คือต้มถั่วให้สุกกวนน้ำตาลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แน่นอนครับพระเอกของเราก็คือสตรอเบอรี่นะครับ
ค่ะ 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 สตรอเบอรี่ในโครงการพระราชดำริ ค่ะ
โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอเริ่มต้นจากการช่วยปั้นไส้ไดฟุกุก่อนผมมีปั้นให้ดูแล้ว1อันนะครับเดี๋ยวตรงนี้คุณหมอจะต้องอาจจะต้องล้างมือก่อนนะครับแล้วก็ให้มือเปียกนิดนึงนะครับใช้โดยประมาณนะครับประมาณ20กรัมนะครับก็จะลูกประมาณสักประมาณเท่านี้นะครับ
โอเค ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะแผ่ออกนะครับแผ่ออก เราก็เอาสตรอเบอรี่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับทีนี้บางคนจะพยายามห่อให้แบบเท่ากันทั้งลูกครับปลายแหลมเขาจะโผล่มานิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ กลบ ค่ะ
นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ในวันนี้เนี่ยจริงๆหมอชอบส่วนประกอบที่เชฟเลือกมากๆเลยเพราะว่าจริงๆถั่วแดงเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ
อืม
เป็นอาหารพวกเมล็ดถั่วเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของแป้งแบบดีคือมันจะมีกากใยค่อนข้างสูงแล้วก็มีโปรตีนด้วยนอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดเป็นถั่วแดงที่เรารับประทานโดยที่เราไม่ได้เอามากวนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันจะมีดัชนีน้ำตาลต่ำ
อ่า
คล้ายๆกับตัวสตรอเบอรี่เลยเพราะฉะนั้นเป็นอาหาร
ครับคือมีรสชาติแต่ว่าไม่ได้มีน้ำตาลสูงเกินไป
ดัชนีน้ำตาลต่ำเนี่ยแปลว่าเวลาที่เรารับประทานไปเนี่ยน้ำตาลมันจะขึ้นไม่สูงเร็วแล้วก็ตกไม่เร็วเพราะว่ามีการชะลอการย่อยและการดูดซึมจากการที่ตัวถั่วแดงเนี่ยมีไฟเบอร์นะคะแต่ทีนี้พอเราเอาไปกวนปุ๊บมันจะมีการผสมน้ำตาลขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเทคนิคที่เราใช้ในการลดปริมาณน้ำตาลคือว่าเราใช้สตรอเบอรี่เป็นไส้ตรงกลาง
ครับ อืม อ่า โอเค
ก็จะลดปริมาณถั่วแดงที่ใส่แล้วก็ใช้ถั่วแดงเป็นตัวเปลือกนอกเนี่ยก็จะไม่เรารับประทานแล้วเนี่ยไม่ได้น้ำตาลมากเกินไป
ครับเพราะว่าความหวานของสตรอเบอรี่มันมาช่วยกันอยู่แล้ว
ก็ perfect ใช่
ใส่น้ำตาลลงไปน้ำอุณหภูมิห้องนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำตาลนะครับให้น้ำตาลมันละลาย เสร็จแล้วเราจะใส่ตัวแป้งใช่ครับลงไปแล้วก็เราจะคลุกตัวแป้งเนี่ยในเวฟนะครับหลักการเลยก็คือเราจะทำทุกๆ30วิ
ผสมแป้งข้าวเหนียว ค่ะ
แล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็จะใช้เขาเรียกว่า เป็นการ เช็คเนื้อไปด้วยตามหลักน่าจะใช้เวลาประมาณ2นาทีครึ่งนะครับโดยประมาณที่จะทำให้ได้เนื้อตามที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือคล้ายๆกับว่าหยุดเวฟแล้วก็มาคนทุกครึ่งครึ่งนาทีเพื่อให้อุณหภูมิไม่สูงจนเกินไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องโอเคนี่น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะ ทำรูตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไป ลักษณะของพวกแป้งที่เป็นแป้งข้าวนะครับ เวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ย
เขาจะกลายเป็นก้อน
เขาจะ ใช่เขาจะไม่เหมือนลักษณะกับของแป้งสาลีนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเนียนแล้วนะครับก็เริ่มใส่ไมโครเวฟเลยนะครับเราค่อยๆไปที่30วินะครับโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอแป้งแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าแรกๆเราไม่ชัวร์ก็เนี่ยครับค่อยๆไปนะครับแล้วก็ ออกมาแล้วก็คนนะครับ ทีละ30วินะครับค่อยๆไป ครับอันนี้ประมาณ2นาทีกว่านะครับเราก็จะได้เป็นแป้งหน้าตาเหมือนกับเวลาที่เขาใช่เวลาที่เขาตี
ก็เป็นโมจิละ
ตำข้าวออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้แป้งตัวนี้มาทำที่ห่อมัน
ค่ะ ที่ห่อค่ะ
นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก่อนอันนี้เราจะเป็นนวลแป้งนะครับเดี๋ยวเรานวลแป้งเนี่ย โรยไว้นะครับแล้วเราจะเริ่ม work
ค่ะก็คือช่วยให้ไม่ติดแค่นั้นเองเนาะ
ตัวนี้ ใช่ เป็นนวลแป้งที่เราจะใช้นะครับลงที่โต๊ะเลย
ให้ติดมือให้มือไม่ติด
ให้มือไม่ติดครับ
ค่ะ
เราก็ สักนิดหนึ่งนะครับทีนี้มันค่อนข้างร้อนนะครับวิธีที่เราจะทำก็คือเราจะตักออกมา
จากประมาณ
เยอะหน่อยครับ
1 ทัพพี
ครับแล้วก็เราจะ
ค่ะ แผ่
ใช่ครับเราจะโรนะครับ
ค่ะ
เราจะมีนวลแป้งแล้วก็ เราพยายามจะแผ่เขาออกนะครับเพื่อให้เรา work กับเขาได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย จริงๆเราใช้มือบิดก็ได้นะครับบางคนจะใช้มีดตัดนะครับ
ค่ะ ตัดเป็นก้อนๆ
ด้านในเนี่ยเราพยายามจะไม่ให้โดนเขาเรียกว่าไม่ให้โดนแป้งนวลนะครับเพื่อให้ความนุ่มเนี่ยเขายังอยู่นะครับแผ่ออกนะครับคุณหมอ
แป้ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แผ่ออกเสร็จปุ๊บนะครับเราวางไว้ในอุ้งมือแบบนี้
ค่ะแล้วก็ห่อ
นะครับ
ถั่วแดงกับสตรอเบอรี่เข้าไปเป็นไส้กลาง
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆดึงนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งบอกตรงว่าผมก็ไม่ใช่โปรเรื่องของขนมซะด้วยนะครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราดึงได้บางเนี่ยตัวไดฟูกุของเราก็จะเป็นแบบไส้เยอะแล้วก็แป้งบางด้านนอกแต่ถ้าเราดึงได้ไม่เยอะก็จะเป็นแป้งหนึบๆเยอะนิดนึง
ถูกต้องครับ ครับ
ก็แล้วแต่ชอบนะคะอันนี้เทคนิคเวลาทำนี่จะต้องปั้นตอนที่แป้งยังร้อนนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อให้มัน
อุ่นๆครับใช่
ขยายตัว รูปร่างแป้งมัน
ได้ดีกว่า
ยืดได้ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ คล้ายๆไหมครับคุณหมอ
ดูดีค่ะ โอเคแล้วเราพร้อมหม่ำ
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราทำต่อเดี๋ยวให้คุณหมอลองดูมันจะร้อนนิดนึงนะครับ
ค่ะหลักการก็คือว่าตรงกลางไม่ควรโดนแป้งนวล
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ให้แป้งนวลอยู่ข้างนอกเท่านั้นเพื่อให้มันไม่ติด
ถ้ามันเริ่มติดใส่ที่มือเลยครับใช่โอเคเสร็จปุ๊บนะครับคุณหมอก็
มันเริ่มติดแล้วเนี่ย
เอาตัวไส้ไดฟุกุที่เราทำเมื่อกี้เราจะเว้นหัวไว้นะครับเราจะรู้ว่าด้านไหนเป็นด้านหัวสตรอเบอรี่ที่ด้านแหลมเอาด้านหัวทิ่มลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่ว่าเราตัดออกมาปุ๊บเราโชว์ลูกค้า
ก็จะแบบออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยงาม
ถูกต้อง ตามที่เราเห็นกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงแป้งนวลอีกรอบนึง
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูที่2นะครับคุณหมอก็เรียบร้อยไปแล้วเป็นเมนูไดฟุกุนะครับซึ่ง
สอดไส้สตรอเบอรี่
ใช่ซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเห็นว่าทำยังไงก็ตอนนี้ก็สามารถเอาไปทำที่บ้านได้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับกับสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับทั้งสถานที่ถ่ายทำนะครับแล้วก็ผลผลิตดีๆแบบสตรอเบอรี่แบบนี้มาให้กับพวกเรานะครับในช่วงหน้านะครับก็มีทิปส์การออกกำลังกายดีๆนะครับจากอาจารย์ต้นและก็พี่บ๊วยรอเราอยู่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับติดตามชมในช่วงหน้าส่วนวันนี้ผมกับคุณหมอฝนต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบพระคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เก้าอี้สารพัดประโยชน์
อือหือมันเล่นได้หมดอะจะบัวอยากเล่นอะไรอก
อก
อ่า หน้าท้อง
หน้าท้อง
ไหล่ ขา หลังเอาไหม
หลัง เล่นได้หมดเลย
ได้หมดเลย
จริงไหมเนี่ย
จริง
ถ้าพี่พูดมาแล้วเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว
อืม
ใช้ได้คุ้มค่ามากกว่าเดิมอีก
แน่นอน
ทำได้จริงนะ
แน่นอน